สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ด้วยนะครับผมครับผมสำหรับเช้านี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดประจำวันที่สองนะครับเดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมนะครับผมสำหรับแนวทางนิเคอิเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเมื่อวานนี้ผมให้เด่นสี่เด่นเจ็ดไปนะครับเมื่อวานนี้ มา หกสอง แปดหกทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับออกตัวเดิมไม่มีกลับไม่มีอะไรเลยนะครับตัวตรงตัวตรงๆเลยเนาะตัวเดียวกันด้วยหกสองกับแปดหกนะครับเนาะ แปลกนะครับเนาะออกมาได้ไงแบบนี้นะครับผม ครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้ตัวเด่นนะครับก่อนไปรับชมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นผมให้สามนะครับแล้วก็เก้านะครับผม สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เก้านะครับ เมื่อวานนี้หกเดินเนาะหกเดินวันนี้ก็อาจจะเป็นเก้าก็ได้นะครับเมื่อวานนี้ทั้งหก หกมีเช้าแล้วก็บ่ายเนาะนะครับพอออกตัวเดินตัวเอตัวเดียวตัวเดียวกันเนาะหกสองกับแปดหกเนาะเมื่อวานนี้ สำหรับจับคู่นะครับจับคู่เด่นสามนะครับก็จะมี สามศูนย์นะครับ สามหนึ่ง สามห้า สามหก แล้วก็สามเก้านะครับสลับเด่นสามนะครับส่วนเด่นเก้านะครับ เด่นเก้าวิ่งรูดที่เก้านะครับก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมชอบหนึ่งนะครับหลักร้อย นะครับ หลักร้อยนี่ชอบหนึ่งนะครับก็จะเป็น หนึ่งสามเก้านะครับ หนึ่งเก้าหกนะครับผม ก็หกก็ไม่แน่เนาะอาจจะยังติดมานะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ไม่ต้องเชื่อผมทุกตัวนะครับลองพิจารณาถ้าถูกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับตัว ที่ชอบนะครับผมก็จะเน้นให้สี่คู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่ชอบก็จะมีสามเก้านะครับ สามเก้าแล้วก็สามหนึ่งนะครับ ก็เก้าหก เก้าสองนะครับส่วนสามตัวก็ หนึ่งสามเก้านะครับ นะครับก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับถูกอกถูกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางเช้าวันนี้นะครับกับหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ